بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการหน้าที่ผู้ศรัทธา พี่น้องครับ เมื่อเราและท่านทั้งหลาย ได้รับรู้ ได้อ่านกุรอานและก็ดูความหมาย ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ชี้ให้เรา ได้เห็นถึงการค้าที่จะทำให้เรา รอดพ้นต่อการลงโทษอันเจ็บปวดในวันอาคิเราะห์หนึ่งอีมานต่ออัลลอฮ์ พี่น้องครับ พออีมานต่ออัลลอฮ์แล้วเนี่ย เราก็ ปฏิบัติตามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถ้าเรา เป็นบุคคลอย่างนี้อินชาอัลลอฮ์ วันใดที่เรา กลับคืนไปสู่พระองค์ ก็จะเป็นวันที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งบรรดามาลาอิกะฮ์นั้นเอาของต่างๆที่มาจากสวรรค์จะเป็นน้ำหอมจะเป็นอาภรณ์ที่จะมาห่อวิญญาณเราไปก็ตามจะเป็นสิ่งที่มาจากสวนสวรรค์ทั้งหมดเลย นะครับแล้วก็ ต่อสู้ในทางของอัลลอฮ์นั้นด้วยทรัพย์ของท่าน พี่น้องครับด้วยตัวของท่าน เพราะฉะนั้น ถ้าการที่เรา ไม่ได้เป็นคนที่นักอ่านหรืออ่านแล้วไม่ดูความหมายเนี่ย เราจะไม่มีสิทธิ์ จะทำอย่างที่ อัลลอฮ์และรอซูลบอกได้เลย เพราะเราจะคิดว่าไอ้เงินทองก็ดีทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ที่เราก็ดีเนี่ย มันได้มาเนื่องจาก ความขยันขันแข็งของเรา เราจะนึกไปอย่างนี้ทำไมจึงนึกไปอย่างนี้ได้ล่ะก็เราไม่ได้แบ่งเวลาอ่าน ไม่ได้แบ่งเวลาฟัง ไม่ได้แบ่งเวลารับรู้ ในเรื่องราวที่เป็นศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือสรุปง่ายๆเราไม่ได้รับฮิดายะห์ จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นพี่น้องครับ ไอเหตุที่เรา จะได้รับฮิดายะห์ได้นั้นก็คือ หนึ่ง พี่น้อง กัสรตุซิกลิลละห์ ระลึกถึงอัลลอฮ์ให้เยอะๆวะดุอา วะกัสรตุดุอา แล้วก็ขอดุอาเยอะๆนะ แล้วก็ อายุซับบิตะกะอะลาตอริกินมุสตะกีม การที่เรานั้นจะต้องมั่นคงอยู่ กับหนทางที่เที่ยงตรง ต้องเป็นบุคคลอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเราไม่ได้เป็นอย่างกับที่ อุลามาเขาได้บอกที่ผมแปลให้พี่น้องฟังแล้วแล้วก็ ถามว่า เวลาเกิดวิกฤตในดุนยาเนี่ย ท่านจะทำอย่างไร เอาง่ายๆอายุก็ย่างเข้ามา60แล้วเนี่ย พี่น้องยัง แปลฟาติฮะห์ไม่ได้ ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร สุเราะห์อิคลาส ก็ไม่รู้ว่าเป็นสุเราะห์อะไร แย่แล้วนะพี่น้อง ฟาติฮะก็แปลไม่ได้ กุลวัลลอฮ์ ก็แปลไม่ได้ ก็ไม่มีเวลาให้กับอัลลอฮ์นะ ไอการที่ไม่มีเวลาให้กับอัลลอฮ์น่ะ ผลสุดท้ายเนี่ย พี่น้อง ไอ้ทรัพย์สมบัติที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ เราก็จะนึกว่าเราได้มาเนื่องจากความขยันขันแข็งของเรา ก็ได้มา พูดเนี่ยเหมือนกับอัลลอฮ์น่ะไม่ได้มาเกี่ยวในเรื่องนี้เลย พี่น้อง ฉะนั้น วะมินอัสบาบิลฮิดายะติอัยดอน จากเหตุที่เรา จะได้รับฮิดายะห์อีก อะไรล่ะครับพี่น้อง ตะกรบุอิลัลลอฮิอัซวะญัลบินนาวาฟิน การที่ เราเนี่ยทำตัวใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ ด้วยการปฏิบัติ สิ่งที่เป็นนาวาฟินนี่เลยพี่น้องทั้งหลาย ฉะนั้น คำตอบในซูเราะห์ซอฟอายะห์ที่10ถึง11อัลลอฮ์บอกว่าให้เราต่อสู้ในทางของอัลลอฮ์ด้วยทรัพย์ของท่านด้วยตัวของท่าน และคำตอบมันคืออะไรล่ะ ซาลิกุม คอยรุลละกุมอินกุนตุมตะลามูน นี่แหละ มันเป็นความดีสำหรับพวกท่านถ้าพวกท่านทั้งหลายรู้ ไม่รู้ได้ยังไงล่ะก็อัลลอฮ์บอกไว้ในอัลกุรอานและเราก็อ่านกุรอานอายะนี้ และเรายังจะดื้ออยู่อีกพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ เพราะฉะนั้น การที่เราจะเป็นบุคคลที่ได้รับฮิดายะห์จากอัลลอฮ์เยอะๆเนี่ย ท่านมีทรัพย์ท่านบริจาคสิครับ บริจาคช่วยเหลือ New TM ของเราเนี่ย นี่อาคารอีก 5-6 ล้านบาทเนี่ย ต้องรับผิดชอบพี่น้อง และถ้าเราเป็นคนที่มีและมีมากด้วย และเราไม่บริจาคไม่หยิบยื่นให้การช่วยเหลือเลย ทรัพย์สมบัติเกิดเราจบชีวิตกระทันหันเนี่ย เราประกันได้ไหม ว่าลูกหลานเนี่ยมันจะไม่ทะเลาะกัน พี่เราน้องเราจะไม่ทะเลาะกันเนื่องจากมรดกก้อนใหญ่อันนี้ แต่ถ้าเราทำไปในทางของอัลลอฮ์ด้วยหัวใจบริสุทธิ์หยิบยื่นให้ไปเลย นะครับเป็นล้าน2 ล้านเนี่ย พี่น้องทั้งหลายครับ วันอาคิเราะห์ จะเป็นวันที่ท่านปลื้มสุดๆเลย และ ญาติพี่น้องของท่านลูกหลานของท่านจะไม่ทะเลาะกัน ทรัพย์ที่อยู่ก็ต้องเป็นทรัพย์ที่อยู่ในการดูแลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะหมดไปในเรื่องของอาคิเราะห์เนื่องจากเราหยิบยื่นให้การช่วยเหลือ กับคนที่กำลังเป็นทุกข์มีหนี้มีสินอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งหอพักนักเรียนของ New TM มันนัฟฟะสกุรบะตันมินกุรบิดดุนยานัฟฟะซัลลอฮุกุรบะตันมินกุรบียอมินกิยามะห์ใครก็ตามที่บรรเทาความเดือดร้อนให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันในดุนยานี้ อัลลอฮ์จะบรรเทาให้กับเขาในอาคิเราะห์ผมถามนิดเดียวครับไม่เยอะเลย ถามว่า ความสุขหรือความทุกข์ ในอาคิเราะห์กับดุนยาเนี่ย มันเทียบกันได้ไหม พี่น้อง ความสุขในอาคิเราะห์กับความสุขในดุนยานี่มันเทียบกันได้ไหมคำตอบคือเทียบไม่ได้ พี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเตือนบ่าวของพระองค์ อัลลอฮฺบอกว่ากุลลุนัฟซินซาอิกอตุนเมา ทุกชีวิตต้องได้ลิ้มรสแห่งความตาย อินนามาตุวัฟฟาวนะอุญูรกุมเยามันกิยามะห์ เฉพาะรางวัลที่เจ้าจะได้อย่างสมบูรณ์นั้นวันกิยามะห์ไม่ใช่วันนี้ คุณจะมีนาไร่ละ 40-50 ล้านกี่ร้อยไร่ก็ช่าง มีนาทุกจังหวัด จังหวัดละ100-200 ไร่ มีทรัพย์สมบัติในธนาคารไม่รู้กี่ร้อยล้าน เทียบกันไม่ได้กับอาคิเราะห์ อินนามาตุวัฟฟาวนะอุยูรกุมเยามันกิยามะห์ เฉพาะรางวัลที่เจ้าจะได้อย่างสมบูรณ์ไม่ใช่วันนี้วันกิยามะห์นู่น วันที่เราถูกแบกไปสู่หลุมศพนู่น ฟะมันซุฮซิฮะอานินนาร์ ใครถูกกันออกจากขุมนรกในวันอาคิเราะห์ วะอุดคิลันญันนะตะและถูกนำตัวเข้าสวรรค์ ฟะกอดฟาซะนั่นคือชัยชนะที่แท้จริง ฉะนั้นในดุนยานี้บางครั้ง เราจะได้ยินมุสลิมก็มีคนกาเฟรก็มี เวลาเขาทำธุรกิจอะไรแล้วเนี่ยได้รับกับผลกำไรอย่างมากมายก่ายกอง เขาอาจจะตะโกนเขาอาจดีอกดีใจว่าเราได้รับชัยชนะแล้วความสุขในดุนยานี้ การทำธุรกิจครั้งนี้ได้รับกับผลกำไรมากมายก่ายกองเลย เขาจะพูดคำนี้มาแต่ ฟามันซุฮซิฮะอานินนาร์ ใครก็ตามถูกกันออกจากขุมนรก วะอุดคิลันญันนะตะและถูกนำตัวเข้าสวรรค์ฟะกอดฟาซะนั่นคือชัยชนะที่แท้จริง วะมันฮายาตุดดุนยา อิลลามาตาอุลกุรูด ชีวิตความเป็นอยู่ในดุนยาไม่ใช่อื่นใด นอกเสียจากว่ามันเป็นความสุขที่หลอกลวงเราเท่านั้น พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ วะมาอินดัลลอฮิบาเกน สิ่งที่อยู่ณที่อัลลอฮ์นั้น มันคงทนถาวรไม่มีคำว่าสูญสลายและอะไรล่ะ อะไรเล่า ที่มันอยู่ณที่อัลลอฮ์ที่คงทนถาวร ก็ทรัพย์ของอัลลอฮ์ ที่เราบริจาคไปในทางของอัลลอฮ์นะ ลูกหลานที่เรามีเราก็ส่งให้เขาเรียนรู้ในเรื่องราวที่เป็นศาสนาของอัลลอฮ์นั่นแหละครับมันบาเกนมันทนถาวรจนกระทั่งเราได้รับการตอบแทนในอาคิเราะห์นู่นอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.